次に進もうぜ。一緒なら大丈夫。風が変わっても変わらないあの夢。ここまで来るのに夢中すぎて気づかずにいたけれど、新しい世界への扉の鍵は知らないうちにゲットしていたよ。ゴールデンサンシルバーム、お日様とお月様、代わりばんこに顔出してみんなを見守ってくれてるよ。だから不安なんて食べちゃおう。自慢の技から元気。名前も声も知らないあいつらが待ってるはず。あいつらに会いたいんだ。
สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับผม Mr. Beast MC Casting Game กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็อยู่กับเกม Pokemon HeartGold VERSION ใน part ที่ 9 9 หรือเปล่าวะ เออจำไม่ได้ โอเค ก็คงจะ part 9นี่แหละนะ ก็ถ้าจำผิดก็ขอโทษด้วยจริงๆจำไม่ได้นะจ๊ะหวัดดีอุโซกิสบายดีเปล่า หัวหน้า โปเกมอนเทรนเนอร์อย่างมึงกูไม่อยากอยู่ด้วยเลย นั่นคงเป็นความคิดที่ดีสำหรับนายนะ เพราะว่าอีกหน่อยฉันจะจับนายใส่โปเกมอน PC แล้ว กำ โอ้ นายกลัวไหมอุโซกิ ไหวน่าสนุกดีนะ โอเค ไม่ได้กะแปลตามตัวที่มันเขียนให้เลยนะเนี่ย แบบกะแถวอย่างเดียว <laughs> นายจะทำ damage กับโปเกมอนของฉันได้หรือเปล่านะ ได้อยู่แล้วยายผมไม่ใช่โปเกมอน normal หรือ fighting อยู่แล้ว ผมคือโปเกมอนหิน ไปเลยอุซกิได้เวลาโชว์เทพแล้ว ปาหินอัดหัวพ่อง ตอกตะปูเหรอคัดท่าคำสาป นูบ ปาหิน นี่เรียบร้อย เป็นไงยายผมจัดการโปเกมอนยายได้แล้วนะ อีอี เพื่อติดคำสาป ตัวเดิมโกสโอ้โหมีกี่ตัววะเนี่ย5ตัวชิบหาย ไปปาหินอีกรอบหนึ่ง โอ้โหมันใช้ท่านี้เลยเหรอวะ อุโซกี้เรามันยิ่งมีท่าตี พิเศษอยู่ท่าเดียวเองซะด้วยสิ ไม่ใช่ท่าตีพิเศษหรอกท่าที่ไม่ใช่ของ normal กับ fighting อะมีท่าเดียวท่านี้แหละ22แล้วดีมากเลย โอ้โหป้องกันเพิ่มแบบล้นหลามอลามแท้ ท่าบล็อกกันเปลี่ยนโปเกมอนเหรอไม่เร็ว ท่าอะไรดีวะ ท่านี้ info คืออะไรวะ อันนี้ฉันก็ไม่เข้าใจนะอันนี้ท่าเลียนแบบเอาท่านี้ออกแล้วกัน โอเคท่านี้ออกเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจ แต่รู้แค่ว่าทำ damage ได้ <coughs> เฮือติดคำสาป ไม่เปลี่ยนเว้ยวันนี้เราจะมาปั๊มเวลให้อุโซกิถึงแม้ว่ามันอาจจะได้อยู่ได้ไม่นานก็เถอะ มา ปาหินมันเลย ไนเชด อุโซกิแข็งใจเอาไว้ นายต้องชนะไอ้5ตัวกระจอกนี่สิ ถ้านายแพ้ไปว่านายกระจอกใช่ไหมอุโซกิโอ้มึง เล่นสกูแบบ อยากออกตีมึงเต็มทนล่อเทรนเนอร์ เอาเหรอ ช่างมันเถอะสู้ๆอุโซกิ ถามสุขภาพกูยังกูใกล้ตายแล้วไปปาหินเมนลูกการเปลี่ยนตัวครับผม ดวงตาแห่งความมืดมาแล้ว ตึมเรียบร้อยตายอีกเฮ้อเฮ้อเฮ้อ ฝ่ายตรงข้ามเหลือกี่ตัววะ ดูดิ เฮ้อ เฮ้อตายเพราะคำสาป โน อย่างน้อยนายก็ไม่ได้ตายเพราะการโจมตีโง่ๆของพวกมันหรอกนะ โทเกปี้ไปเลย นี่จะเอาโปเกมอน normal มาสู้กับโปเกมอนเดียวใช่ไหมโง่จะบัดเลย <laughs> นี่เสียงคนแก่ใช่ไหม มาโปเกมอนตัวนี้ก็ไม่ได้มีแต่ normal attack หรอกนะ ไปเลย Extra Sensory มันจะเมนลุกทำไม กลัวเปลี่ยนละโทเกปี้ของเรามันเทพอยู่แล้วไม่ต้องกลัวไปเลย Extra Sensory โอ้ไม่มันมีท่าของไซคิกด้วยเดี๋ยวกู พูดเชี่ยอะไรเนี่ย <laughs> แม่งเสียงทุเรศอับปีชิบหาย <coughs> Level up เลือด55วะเจ๋ง โอเค follow me อ่ะเพื่ออะไรวะ ไม่เอาเว้ย ตามฉันมาเหรอไม่เอา เอ้ยแย่จังเลย เอาเงินให้ก็ได้โอเคเดี๋ยวยายไปทางนั้นเอ้ยเดี๋ยว What the อ๋อจังซี่นี่เอง เดินตกถนนนี่คือกลับไปใหม่ครับผม ไป ฮิโนะละอาชินำหน้าไปเลย ไม่ใช่ฮิโนะดิแมกมาเออ ฉันไม่แน่ใจนะว่าทางของนายเนี่ยจะจัดการของฉันได้หรือเปล่า ตึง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  มาเลยยาย ยังไงผมก็ต้องชนะเพราะผมคือพระเอก <laughs> เสียงพระเอกนี่มันน่าตบปากซะจริงเลย เสียงไม่รอเลยอ่ะเออเฮ้อ รถขี่ผ่านหน้าบ้านเสียงดังมากบอกเลยว่าประทานโทษสำหรับเสียงดังนี้ขอพูดเสียงดังๆหน่อยละกันเรมเบอร์ เฮ้ยที่ซุปพูดเสียงแปลกๆไม่ใช่เพราะอะไรนะครับก็มัน เฮ้ย เป็นภูมิแพ้ครับโรคประจำตัว แล้วก็ทั้งน้ำลายเต็มปากเลย แบบซีดเหมือนอยากจะ ช่างมันเถอะ ไปเลยโกดตายซะ เอ้าไม่ตายวะ ไนเชด วู หลอกทำไมวะ บอกเลยว่าฮิโนะเราไม่ใช่ฮิโนะแมกมาเราไม่แพ้หรอก ซีดซีด เรียบร้อย level up อือฮึ ชนะแล้วอะไรกันแพ้ได้ไงวะอะไรประมาณนี้คุณยายบอก เอไปไงวะ อ๋ออ้อมได้ เอ้ายืนตรงนี้ก็เห็นเหรอ อือหือคุณยายคนนี้เขาช่างตาดีซะเหลือเกิน มาเลยคุณยาย ฮันเตอร์ ตัวเดียวเหรอ ตัวเดียวเปลี่ยนเป็น ตัวนี้แล้วกันโบโกโก้ไปเลยโบโกโก้ โบโกโก้ เกือบโดนต่อยแล้วไหมล่ะโบโกโก้ ไปเลยถ้า Cotton Spore สปอร์ไฟนะครับสปอร์ไฟลด speed 2ไปเลย Thunder Shock ช็อตไฟฟ้าโดนต่อย Sucker Punch ต่อยอะไรไม่รู้ Sucker แปลไม่ออก ไปอีกช็อตไฟฟ้าอีกรอบหนึ่งโอ้โหขนาดเราลด speed มันยังตีออกมันยังได้ตีก่อนเราอีกเหรอวะ เอาไปอีกรอบนึง นี่ แกมันเป็นสายผีเวทไม่ใช่เหรอทำไมตีปกติวะ ไม่ใช่ตีเวทวะ ดีแล้ว มันจะไม่แต่มันจะได้ไม่แรง พูดให้มันชัดเจนหน่อย โอเค 200 โอ้โน แพ้อีกแล้ว มาเปลี่ยนตัวโทเกปี้แล้วกันนะ มาโทเกปี้ นายนะคือโปเกมอนที่น่าจะจำเป็นที่สุดสำหรับทีมยิมนี้แล้ว เพราะมีท่าพลังจิต และเป็นโปเกมอน normal ซึ่งผีตีไม่เข้านั่นเอง เอาเฮ้ย เดี๋ยว เขาไม่ให้ไปเลย no เอาเฮ้ย เดี๋ยว เดินผิด ไม่ได้เดินผิด เดินตกรู มายายสู้กันหน่อย ดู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  ผมนี่ตัดสรู้เลย ถ้าสู้กับคนนี้แล้วเขาให้จะย้อนกลับไปทางเดิม เอาล่ะโทเกปี้ ฉันคิดว่านายน่าจะสู้มันได้นะ ไปเลย เอ็กตาเซนโซรี คำสาปอีกแล้วนะ น่ารำคาญ ทำไมต้องใช้ท่านี้ด้วย เอาไปอีก เอ็กตาเซนโซรี ตายซะ เรียบร้อย KO Super Effective ไป เพื่อติดคำสาป ฮันเตอร์ปะ มา ไม่กลัว มาเลย ไป เอ็กตาเซนโซรี มีลูกว่ะ ดวงตาความมืด มา คอมโบเหรอ คอมโบก็ไม่ชนะเราหรอกนะ เรียบร้อย มา เร่งสปีดเลย น่าเบื่อ ไป เอา มีคอนฟิวเลมาด้วย เฮ้อ โอ้โห ถ้าตีไม่ออกคือตายครับผม ตาย เรียบร้อย โอ้โห น่าสงสาร ไปเลย บุกโก้ เอา พุ่งชนไปทำไมวะ อือหือ HP เหลือ9 ชิบหายละ ทันเดอร์ มีลูกว่ะ ไม่ตายหรอก นี่ ชนะแล้ว อีกตัวหนึ่ง มันเหลืออีกตัวหนึ่ง อย่านะ คำสาปเหรอ กูจะตายไหมวะ สู้ๆ ขอ นั่นแหละ ดีมาก ตาย ขอบคุณ เอา ไม่อัพเวลอ่ะ ฉันแพ้ ฉันแพ้ ไม่ ลงไปเลย ไป กลับไปเพิ่มเลือดแป๊บ แม่โทรมาก็คงจะเรื่องเดิมๆ ไม่รับดีกว่า ลูกทรพี โอเค ไปกันต่อเถอะ โทเกปี้น้ำหน้าเหมือนเดิมไป เดินชนป้ายก็มาเดินไม่ตรงประตูก็เอา ถึงหัวหน้าแล้ว ผมจะใช้แค่โปเกมอนถ้าฝ่ายตรงข้ามมีโปเกมอน4ก็จะใช้4แล้วกัน ไป มาเลยไม่กลัวเว้ย มอที่ โอ้4ตัวว่ะ มา เอ็กตาเซนโซรี่ไปเลยจังหวะนี้มันต้องใช้รุ่นนี้แล้วไปซะ เรียบร้อย KO 1ตัวครับผม ฮันเตอร์ว่ะไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอกพวกนี้ มาอีกรอบหนึ่งอุ้ย ท่านี้น่ากลัวนะเนี่ย น่ากลัวจะฆ่าเราไม่ได้มากกว่านะ มันจะฆ่าตัวตายแล้วล่ะเห็นไหมน่ะ มารีบตีให้ออกโทเคปี้ก่อนที่นายจะ โอ้ดีมอีเตอร์เลยเหรอแม่งขี้โกงว่ะ โอ้โหมันมีท่าไม้ตายนี่เองมิน่าแม่งใช้ทำไม แม่งตายอีกแน่นอน ว่าแล้วไง แหมท่าคอมโบกันดีซะเหลือเกินนะโปเกมอนยิมลีดเดอร์ มา แมกมาอาราชิเอมเบอร์ เอาไป ไฮเปอร์โนซิตไม่ตายเฟ้ยเอาไป กินก้าปะมันเล่นรุ่นใหญ่แล้วตอนนี้มันเอารุ่นใหญ่ออกมาแล้ว ตัวอะไรดีวะ ตัวนี้แล้วกันโอเคไปเลย มากินก้า ปาหินไปเลย Shadow Ball อ่ะ โอ้ยแรงแรงสลัด ใช้ท่าบล็อกแล้วกัน ตาย เรียบร้อยตายเลย มาลด speed มันหน่อยแล้วกัน Hypnosis ไอ้สลัดพลัก หาเอ้ย โอ้โห Shadow Ball มาอีกแรงมากท่านี้ Cotton Spore ลด speed หน่อยแล้วกันมันขายเกลืออะไรหน้าบ้านกูเนี้ย มายังไงก็จะตายแล้วเอาเฮ้ยเดี๋ยวอย่าบอกนะว่า โอ้ my god ไม่มี potion ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว potion นะ อ่ะเอาไปเลย super potion หวังว่าอิงจะไม่ใช้ท่านั้นอีกรอบนะ โอ้ my god ใช้อีกแล้วเหรือตายเลยสิทีนี้โถเอ้ย เคนย่าก็เอามาไม่รู้จะมีประโยชน์ไหม ไปเอมเบอร์ เอาไปโอ้โหไม่ตาย พระเจ้าลดน้อยมาก น้อยมาก พระเจ้ามันแข็งแกร่งชิบหาย เฮ้อ มา อะไรฟะเนี่ยเก่งชะมัดเลย ถึงจะตีเราเข้าน้อยก็เหอะแต่แม่งเหือท่านี้แม่งแรง จบครับแพ้แล้ว มันแพ้แล้ว ไม่ใช่มันแพ้กูนี่แหละแพ้ Pursuit Pursuit the enemy Gengar หลับอีกแล้วเหรอ มันจะทำอะไรตัวอีกทีนี้ Sucker Punch เหือ โอ้โหโดนสองทีตายแน่นอนครับผม มีนลุก ยังปล่อยเราไว้เลี้ยงอยู่ เอาไปเฮือ Sucker Punch ตาย จบแล้ว เหือ แพ้ว่ะ โนแพ้ได้ไงวันนี้ เอาเดี๋ยวทำไมบักวะ เฮ้ย เข้าไปไหม จุดจุดจุด มันทุกคนครับมันเด้งออกจากเกมครับผมไม่ได้เซฟด้วย ก็สำหรับ part นี้ก็ต้องจบกันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกด Like กดแชร์กด Subscribe หรือติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยก็ Subscribe for next part and thanks for watching and bye bye เจอจีกิตครับผมเด้งหาพรอง
เดี๋ยวก่อนคนที่ดูคลิปอยู่อย่าเพิ่งไป ก่อนจะไปนะกดติดตาม แล้วก็กระดิ่งด้วยนะเผื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคนที่ติดตามโปเกมอนและสมัยไหนที่คนดูโคตรน้อยเลย แต่ไม่เป็นไร ก็กดติดตามด้วยนะโว้ย
An angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have?